ท่านผู้ฟังครับ ท่านผู้ชมครับ ในบรรดาสาวก ของพระพุทธเจ้าเนี่ย มีอัครสาวกอยู่สองท่านนะครับ ที่ถือว่าเป็นผู้ที่ทรงความรู้แล้วก็ทรงอิทธิฤทธิ์นะครับ ตามที่เราได้รู้กันแล้ว ก็คือพระสารีบุตรเนี่ย จะเป็นอัครสาวกเบื้องขวา พระโมคคัลลา นะ พระโมคคัลลานะ หรือพระโมคคัลลานเถระเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายครับ ดังนั้นเมื่อท่านได้ทราบประวัติของ พระสารีบุตรเถระแล้ว วันนี้จะนำท่านไปดู ประวัติหรือตำนานของพระมหาโมคคัลลานะเถระ หรือพระมหาโมคคัลลานเถระนะครับ พระมหาโมคคัลลานะเนี่ย เป็นบุตรของพราหมณ์ ซึ่งเป็น นายบ้าน นายบ้านก็ลักษณะเหมือนผู้ใหญ่บ้านนะครับ อยู่ในหมู่บ้านโกริตะคาม ได้ชื่อว่าโกริตะตามชื่อของหมู่บ้าน แต่มารดาของของโกริตะเนี่ยชื่อว่าโมคคัลลี ดังนั้นคนทั่วไปจึงเรียกตามประเพณีว่าโมคคัลลานะตามชื่อของมารดา ซึ่งโมคคัลลานะหรือโกริตะมานพเนี่ยก็เป็นสหายที่รักกันมากกับอุปติสสมานพหรือ สารีบุตร ได้เที่ยวแสวงหาความสุขสำราญด้วยกันในวัยรุ่นวัยคะนอง ต่อมาก็เกิดความเบื่อหน่ายและก็ออกบวช ในสำนักของสัญชัยปริพาชกด้วยกัน เมื่อออกบวชในสำนักของสัญชัยปริพาชก แล้วพระสารีบุตรเนี่ย ตอนที่เป็นมานพที่ชื่อว่าอุปติสสะอยู่ ก็ไปพบกับ พระอัสสชิ ซึ่งได้รับการแนะนำจากพระอัสสชิบรรลุเป็นโสดาบัน ก็กลับไปเล่าให้โมคคัลลานะเนี่ยได้ทราบ ตอนนั้นโมคคัลลานะ ก็ได้สำเร็จขั้นโสดาบันเช่นเดียวกัน จึงชักชวนกันไป พร้อมทั้งบริวารเนี่ยออกจากสำนักสัญชัยเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เมื่อเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้ว ได้เกิดความเลื่อมใส และก็ได้อุปสมบท เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา พร้อมด้วยบริวารอีกห้าร้อยคนนะครับ พระมหาโมคคัลลานะเนี่ยเมื่ออุปสมบทได้เจ็ดวัน ก็ได้ไปทำความเพียรอยู่ที่ป่าใกล้บ้าน กันลวารมุตตคาม อยู่ที่แขวงมคธ ปรากฏว่าในขณะที่ปฏิบัติธรรมทำสมาธินั้น ท่านได้ถูกทินมิทะหรือทินมิทารมเนี่ยเข้าครอบงำ ทินมิทะก็คือความง่วงเหงาเหานอนนะครับ คือนั่งสมาธิแล้วง่วงนอนครอบงำอยู่นั้น ในขณะที่ พระโมคคัลลานะต่อสู้อยู่กับ ความง่วงเหงาเหานอนนั้นเนี่ย พระผู้มีพระภาคเจ้าก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยประทับอยู่ที่สวน เพสกลาวัน ซึ่งเป็นสถานที่ ให้เหยื่อแก่พวกเนื้อทั้งหลาย ใกล้ เมืองสุงสุมารคีรี อันเป็นเมืองหลวงของแคว้นภัคคะ ก็อยู่ไกลกันนะครับ ทรงทราบด้วยพยานว่าพระโมคคัลลานะเนี่ย กำลังง่วง โงกง่วงอยู่ นั่งสมาธิง่วงเหงา หาวนอนอยู่ จึงทรงแสดงปาฏิหาริย์มาปรากฏอยู่ตรงหน้าพระโมคคัลลานะ ปานประหนึ่งว่าเห็นเป็นจริงเหมือนพระพุทธเจ้าเสด็จมาอยู่ตรงหน้า ในลักษณะอย่างนั้นนะครับ จะเห็นดังนั้นนี้เป็นอิทธิฤทธิ์หรือปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้า เมื่อมาอยู่ตรงหน้าแล้ว พระองค์ก็สั่งสอนโมคคัลลานะถึงอุบายที่แก้ง่วงในเวลาปฏิบัติธรรม เอาละครับ นี้เป็นอุบายแก้ง่วงจากพระพุทธเจ้าโดยตรงเลย ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรกัลยาณธรรมที่ท่านปฏิบัติธรรมแล้วเกิดปัญหาทินมิทะ ครอบงำ นั่งแล้วง่วง นะครับ มีวิธีแก้อย่างไร เราไปดูวิธีแก้ง่วงของพระพุทธเจ้าครับ
โมคคัลลานะ เธอมีสัญญาอะไรอย่างใดบ้าง เกิดความง่วงขึ้น เธอจงทำไว้ในใจ ซึ่งสัญญาอย่างนั้นให้มาก จะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ ถ้ายังละไม่ได้ เธอควรตรึกตรองถึงธรรมที่ได้เรียนมาได้ฟังมาให้มาก จะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ ถ้ายังละไม่ได้ เธอควรสาธยายธรรมที่ได้เรียนได้ฟังมาแล้วให้มาก เป็นเหตุให้ละความง่วงได้ ถ้ายังไม่ได้อีก เธอควรย้อนช่องหูทั้งสองข้าง และลูบตัวด้วยฝ่ามือ ก็จะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ ถ้ายังไม่ได้ เธอจงลุกขึ้นแล้วลูบในตา ลูบหน้าด้วยน้ำ เหลียวดูทิศทั้งหลาย แงนดูดาวจะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ ถ้ายังไม่ได้อีก เธอก็ควรทำไว้ในใจ ถึงอาโลกสัญญา คือกำหนดความสว่างเอาไว้ในใจเหมือนกันทั้งกลางวันและกลางคืน ทำใจให้เปิดให้สว่างจะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ ถ้ายังละไม่ได้ เธอควรเดินจงกรม สำรวมอินทรีย์ มีจิตไม่คิดไปในภายนอก จะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ ถ้ายังละไม่ได้ เธอควรสำเร็จสีหไสยาสน์ นอนตะแคงขวา ซ้อนเท้าให้เหลื่อมกัน มีสติสัมปชัญญะ ซึ่งหมายความว่าจะลุกขึ้นอยู่เป็นนิจ เมื่อตื่นแล้วก็ต้องรีบลุกขึ้นด้วยตั้งใจว่าเราจะไม่ประกอบความสุขในการนอน และการเคลิ้มหลับอีกก็จะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้
นี้เป็นอุบายที่พระพุทธองค์บอกแก่พระโมคคัลลานะในขณะที่ปฏิบัติธรรมทำสมาธิแล้วง่วงนะครับ เป็นอุบายที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรงเลย เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับ เมื่อพระพุทธองค์ได้ตรัสสอนอุบายเพื่อบรรเทาความง่วงโดยลำดับดังกล่าวแล้ว จนที่สุด ก็ยังไม่หายง่วง ก็ให้นอน เห็นไหมครับ แต่ให้นอนอย่างมีสติ เมื่อประทานอุบายแก้ง่วง ให้แก่พระโมคคัลลานะ ทั้งแปดข้อนี้แล้ว ก็ให้โอวาทอีกสามข้อว่า
โมคคัลลานะ เธอจงทำไว้ในใจว่าเราจะไม่ชูงวง คือความถือตัวว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่ เข้าไปสู่สกุล เพราะถ้าภิกษุถือตัวเข้าไปสู่สกุลด้วยคิดว่าเขาจะต้องต้อนรับเราอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าคนในสกุลเขามีการงานมาก ก็จะเกิดอิจฉาละอาใจ ถ้าเขาไม่ใส่ใจต้อนรับ เธอก็จะแก้จะถึงแก่ความเก้อเขิน คิดไปในทางต่างๆนานา เกิดความฟุ้งซ่านไม่สำรวมจิต ก็จะห่างจากสมาธิ โมคคัลลานะ เธอจงทำไว้ในใจ คือจำเอาไว้ว่า เราจะไม่พูดคำอันเป็นเหตุให้เถียงกัน เพราะถ้าเถียงกันก็จะต้องพูดมากและผิดใจกัน เป็นเหตุให้ฟุ้งซ่านไม่สำรวม และจิตก็ห่างจากสมาธิเช่นกัน อีกประการหนึ่ง โมคคัลลานะ ตถาคต ไม่สรรเสริญการคลุกคลีด้วยประการทั้งปวง แต่ก็ไม่ตำหนิการคลุกคลีไปในทุกอย่าง ก็คือเราไม่สามารถสรรเสริญการคลุกคลีกับหมู่ชนทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต แต่เราสรรเสริญการคลุกคลีด้วยเสนาสนะอันสงบสงัดปราศจากเสียงอื้ออึง ควรแก่การหลีกเล้นอยู่ตามสมณวิสัย
ทั้งหมดนี้ก็คือ คำ สั่งแล้วก็สอน ที่พระพุทธเจ้ามาปรากฏอยู่ต่อหน้าพระโมคคัลลานะนะครับ ก็คือสอนพระโมคคัลลานะนั่นเอง หลังจากนั้นพระโมคคัลลานะก็ได้กราบทูลถึงข้อปฏิบัติ ซึ่งเป็นธรรมที่ชักนำไปสู่การสิ้นกิเลสและตัณหา เกษมจากโยคะก็คือกิเลสเครื่องประกอบจิตให้ติดอยู่นะครับ ก็คืออยากจะตัดกิเลสนั่นเอง ก็เรียกว่าถามถึงทางไปสู่ความเป็นพระอรหันต์นะครับ พระพุทธองค์ก็ตรัสสอนในเรื่องธาตุกรรมฐาน โดยมีใจความว่า
ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เมื่อได้สดับว่าธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่น ก็ควรกำหนดธรรมเหล่านั้น ในยามเมื่อเสวยเวทนาอันเป็นสุขหรือทุกข์ หรือไม่สุขไม่ทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ให้พิจารณาด้วยปัญญา อันประกอบด้วยความหน่าย ความดับ และความไม่ยึดมั่นถือมั่น จิตก็จะพ้นจากอาสวะกิเลส เป็นผู้รู้ว่าชาตินี้สิ้นแล้ว พรหมจรรย์ ได้จบลงแล้ว
พระมหาโมคคัลลานะได้สดับพระบรมพุทโธวาทหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าดังนั้นแล้วก็ได้ปฏิบัติจิตให้เป็นไปตามนั้น จนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์อันเป็นวันที่เจ็ดหลังจากที่ท่านได้อุปสมบท ก็เป็นอันว่าพระโมคคัลลานะเนี่ยนะครับได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์หลังจากบวชได้เจ็ดวันนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นพระอรหันต์อีกองค์หนึ่งครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาจนถึงปัจจุบัน ทีนี้ทำไมพระโมคคัลลานะจึงได้รับยกย่องว่ามีฤทธิ์และก็ชีวิตของพระโมคคัลลานะหลังจากบวชเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ก็จะไปหยิบยกเอาสาระสำคัญมานำเสนอนะครับ การได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้มีฤทธิ์ที่สุดในบรรดาพระอรหันต์จะหย่อนกว่าพระพุทธเจ้าก็เท่านั้น นี่คือการยกย่องพระอัครสาวกเบื้องซ้ายนะครับ ก็คือพระโมคคัลลานะ แต่ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็คงต้องขอให้ท่านผู้ฟังให้ท่านผู้ชมติดตามตอนต่อไปครับ สำหรับตอนนี้เดี๋ยวจะยาวเกินไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับ กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อโมคคัลลานะตอนที่สองได้ถูกอัปโหลดขึ้นครับ สำหรับตอนนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ